ฉัน ตอนนี้เท่านั้นที่ยังคงกอดมันไว้ จะหลุดพ้นเมื่อไร
ครับ เรามาอยู่ในบรรยากาศนะครับของปราสาทพนมวันครับ เดี๋ยวผม จะ กลับกล้องให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ โดยรอบนะครับ ของปราสาทพนมวันนะครับที่ตั้งอยู่ ชานเมืองจังหวัดนครราชสีมา นะครับ ติดกับพื้นที่วัดนะครับ นี่ ติดกับพื้นที่วัด นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเข้าไปชมข้างในนะครับตอนนี้คณะครูของเรานะครับกำลัง ถ่ายนะครับรูปกันอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้เห็นนะครับบรรยากาศข้างในว่าเป็นอย่างไร นะครับ ไป จะได้เห็นบรรยากาศนะครับ โดยรอบนะครับองค์รวมของปราสาทพนมวันนะครับนี่เป็นคุณมี่นะครับ
น่ารักที่สุดในโรงเรียนแล้วค่ะ
น่ารักครับไป โอ้โห เป็น ลักษณะ ปราสาทนะครับที่ อาจจะไม่ใหญ่นะครับแต่ ด้วยคุณค่าผมพูดเลยว่า ประเมินค่าไม่ได้ นะครับเพราะว่าเป็น วัฒนธรรมนะครับเป็นอารยธรรมของชนรุ่นเก่า นะครับส่งต่อหรือถ่ายทอดมาถึงชนรุ่นใหม่นะครับอย่างเรานะครับให้ได้เยี่ยมชม ฉะนั้นจึงเป็นปราสาทที่ทรงไว้ซึ่งคุณค่า นะครับที่ มิสามารถประเมินค่าได้นะครับนี่ ตอนนี้เด็กๆของเรานะครับก็กำลังถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอกันไปนะครับตามอิสระแล้วแต่ชอบใครชอบเรานะครับ ตอนนี้ มีทางลงไหมครับไม่น่าจะมีทางลงก็มีนะครับนี่ทางลงด้วยนะครับ ลงแบบไหนนี่ นะครับก็ ปล่อยให้ลูกๆได้รีแลกซ์นะครับตอนนี้พิกัดของเรานะครับ อยู่ห่างจากโรงเรียนก็ไม่ไกลนะครับถ้านับกิโลก็ประมาณชั่วโมงเศษนะครับขับรถ1ชั่วโมงก็ถึงโรงเรียนแล้ว นะครับเชิญชวนครับใกล้ๆแวะเวียนมานะครับที่ปราสาทพนมวันนะครับอยู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ออกมาทางจอหอนะครับมุ่งหน้าเส้นทางอำเภอโนนสูงนะครับ นี่โอเคสวยงามมากจริงๆครับ จุดนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปชมนะครับถือว่า อาจจะเป็นจุดที่ เล็กๆหรือแยกย่อยออกมา แต่ก็ล้วนแล้วทรงคุณค่า ซึ่งภาษาบ้านเรานะครับถ้าแปลเป็นคำพูดก็คือ ไม่สามารถประเมินค่าได้นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้คือโบราณวัตถุที่เป็น ของชนรุ่นเก่านะครับที่ทำไว้นะครับสร้างไว้ให้กับคนรุ่นหลังได้ดูนะครับฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นชนรุ่นหลังนะครับ เมื่อมาเห็นแล้วก็ต้องร่วมกันอนุรักษ์นะครับร่วมกันบอกต่อร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวนะครับออกไปให้มากที่สุดเพื่อที่ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นคนไกลชาวต่างชาตินะครับหรือแม้ชาวไทยก็จะได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับในจุดนี้ มองดูถ้าพูดแบบภาษาบ้านเรานะครับก็คือ ซากปรักหักพังนะครับแต่ถ้าดูแล้วก็คือความยิ่งใหญ่นะครับของชนรุ่นหลังนะครับหรือชนรุ่นก่อนนะครับที่ท่านได้สร้างตรงนี้ขึ้นฉะนั้นถ้าเห็นในตรงนี้นี่ผมว่าถ้าเป็นยุคก่อนนี่ความยิ่งใหญ่นี่ไม่แพ้กับยุคนี้นะครับก็ถ้าเราลองคิดย้อนหลังเราจะเห็นว่าเอ๊ะ ใช้นวัตกรรมไหนสร้างใช้อะไรมาผสมใช้อะไรมาปรุงแต่งจึงเกิดก้อนอิฐก้อนหินลักษณะนี้แล้วในเมื่อก่อนนี่ไฟฟ้าก็ไม่มีเครื่องเจียร์ก็ไม่มีหินก็ เป็นหินสว่านก็ไม่มี เกิดขึ้นได้อย่างไรกับวัฒนธรรมยุคนี้ฉะนั้นถ้าเราคิดแบบแยกย่อยแยกแยะละเอียดออกไปเราจะเห็นว่าสิ่งของเหล่านี้ที่อยู่ด้านหลังผมณตอนนี้นะครับ ประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับทรงซึ่งคุณค่าจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับจะได้เห็นภาพมุมกว้างว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่เป็นอย่างไรอ่ะไปชมกันครับ นี่ก็เป็นภาพมุมกว้างนะครับ ในมุมของปราสาทนะครับที่เป็นเหมือน ผุพังแล้วก็ว่าได้นะครับตรงนี้ก็จะใช้นวัตกรรมยุคใหม่ก็คือเหล็กนะครับมาเป็นไม้ค้ำยัน นะครับเพื่อไม่ให้ตัว ปูน ที่สร้างได้พังลงมานะครับนี่ เป็นไงบ้างครับ โดยรอบนะครับ นั่นก็เป็นตัวปราสาทพนมวันจริงๆเลยนะครับนี่ลูกๆนักเรียนก็เดินดูอยู่ตอนนี้ นะครับโอเค นะครับขอบคุณสถานที่นะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับที่ให้ลูกหลานนะครับโดยเฉพาะคณะทัวร์ของโรงเรียนมัธยมชัยมงคลรังงามนะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับในวันนี้นะครับหาก มีสิ่งใดที่ ลูกหลานนะครับลูกๆนักเรียนนะครับทำผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอประทานนะครับประทานอภัยนะครับเจ้าของสถานที่เจ้าที่เจ้าทางณที่แห่งนี้บริเวณแห่งนี้นะครับอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองนะครับให้คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นซากนะครับไอ้โทษทีครับนี่ก็เป็นลักษณะปูนปั้นนะครับ เบื้องแล้วนี่จะว่าโอ้เป็นซากปรักหักพังพี่น้องถ้าแม่นคิดอีกมุมหนึ่งครับเพิ่นเฮ็ดเป็นทางนี่ อาจสิเป็นแท่นประชุมก็ได้แท่นนั่งโต๊ะประชุมอะไรมันคือได้หลายอย่างครับ คิดได้หลายอย่างนะครับ บรรยากาศวิวกำลังดีเลยนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับคล้ายๆกัน นะครับ โน่น ป้าเดี๋ยวจะพาเข้าไปในตัวปราสาทอีกมุมหนึ่งครับที่เป็นมุมที่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ย้อนแสงนะครับ เป็นมุมไม่ย้อนแสง ไปเลยครับ เดี๋ยวพาเข้าไปนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากได้เยี่ยมชมนะครับภาพเหตุการณ์จริงนะครับดังสโลแกนที่ว่า ไม่มาก็เหมือนได้มานะครับไม่ได้มากับผมก็เหมือนได้มากับผมผมเห็นอย่างพี่น้องก็ได้เห็นครับถือว่าเป็นอีก หนึ่งความประทับใจนะครับที่ถ่ายทอดนะครับลงวิดีโอตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นซากเหมือนเดิมครับ เขาเรียกว่าจะเป็นลักษณะ เยอะมากครับที่ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับที่เป็นลักษณะภูเขาซึ่งเป็นลักษณะปูนแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้นะครับเราเป็นอนุชนรุ่นหลังจะต้องคงสืบต่อไปนะครับเพื่อให้ถึงรุ่นต่อๆไปอีกนานเท่านานที่จะทำได้นะครับ ถ้าคือจังผมบอกครับเพราะว่ากว่าจะเป็นหินแต่ละก้อนนะครับกว่าจะเป็น นี่ นั่งดูนะครับเขาเรียกว่าขนาดยกนี่เรายังยกไม่ได้เลยนะครับแล้วคนยุคก่อนนี่นะครับสร้างได้อย่างไรนะครับใช้ระบบไหนในการที่จะทอนกำลังในการที่จะ ยกของจากที่ต่ำขึ้นไปสู่ที่สูงนะครับซึ่งทุกวันนี้มีระบบลอกระบบโอ้เยอะแยะจีปาถะฉะนั้นถ้าเราคิดแล้วก็ ย้อนกลับไปดูเราจะรู้ว่าโอ้โหสิ่งนี้ประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะครับนี่คือความภาคภูมิใจที่คนรุ่นก่อนนะครับสร้างไว้ให้กับคนรุ่นเราฉะนั้นมาเห็นแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจครับทุกๆปราสาทครับในผืนแผ่นดินไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินพิมายปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับและสถานที่อย่างนี้ก็คือปราสาทพนมวันดังชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับในตัวปราสาทอีกมุมหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับเอ้าไปกันครับ โดยรอบครับโดยรอบครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในเลยครับ ตรงไหนขึ้นได้นะครับ ลักษณะเป็นชั้นหินนะครับจะไม่มีเขาเรียกว่าบันไดตรงๆนะครับเราก็หาที่ต่ำๆในการที่จะ ปลายปีนนะครับหรือก้าวข้ามก้าวขึ้นนะครับนี่อีกมุมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นี่ลูกๆนักเรียนครับ สวยสดงดงามครับสวยสดงดงาม นะครับนี่ตัวปราสาทนะครับ นี่เป็นยังไงบ้างครับ สวยมากเลยครับนี่เป็นต้นไม้นะครับลองคิดเล่นๆนะครับว่าต้นนี้กี่ปีแล้วนะครับโอ้โหถ้าเกิดพร้อมกับตัวปราสาทเนี่ยจะเป็นอะไรที่อัศจรรย์มากๆนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปในตัวปราสาทเลยครับ เดี๋ยวพาเข้าไปในตัวปราสาท ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ จะสวยสดงดงามขนาดไหนครับอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ พาพี่น้องไปดูนะครับแต่ว่า ขออนุญาตนะครับงดใช้เสียง นะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับเป็นรูปองค์พระพุทธรูปครับ นี่ ก็สามารถพูดได้นะครับแต่ว่าก็เบานะครับเพราะถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวพาออกไปด้านข้างนะครับเพื่อที่จะอ้อมไปอีกหนึ่งข้างนะครับเพื่อที่จะไปดูด้านหน้านะครับขององค์พระพุทธรูปนะครับ เป็นไงคุณหม่ำ พอใจยัง โอ้มีฟ้อนมีลำด้วยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นพระพุทธรูปนะครับที่อยู่ข้างในนะครับ อธิษฐานพร้อมกันครับพี่น้องครับนะครับ
อยากให้มันเหมือนล้นจะไม่มีค่ะ น้องบ่เอาไว้กู